คนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะ มีหนึ่งข้อได้เปรียบที่ดีกว่ามนุษย์เงินเดือนค่ะ ก็คือไม่มีอายุเกษียณนะคะ อยากจะเกษียณเร็วก็ได้ถ้าพร้อม หรืออยากจะเกษียณช้าหน่อยก็ได้นะคะ ถ้ายังสนุกกับการทำงาน มีคนเห็นคุณค่าในงานที่เราทำหรือว่ามีคนพร้อมจ้างงานเราอยู่ค่ะ แต่จะว่าไปเนี่ยฟรีแลนซ์ก็ไม่ควรจะประมาทเรื่องเกษียณนะคะ ควรเตรียมพร้อมเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ ดังนั้นวันนี้ซีรีส์เรื่องเงินต้องรู้ของฟรีแลนซ์นะคะเลยอยากจะชวนมาดูว่ามี สี่ เรื่องเงินอะไรบ้างนะที่เราต้องเตรียมเพื่อให้เราเกษียณรวยค่ะ อันดับหนึ่งก็คือเงินเฟ้อค่ะ ข้อมูลจาก Global Retirement Index แสดงให้เห็นว่าข้อผิดพลาดเรื่องเกษียณที่รุนแรงที่สุด หรือคิดเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกก็คือคิดเรื่องเงินเฟ้อต่ำไป ว่าแต่ทำไมเราต้องสนใจเรื่องเงินเฟ้อด้วยก็เพราะว่าเงินเฟ้อทำให้เงินที่เราคิดว่าจะเตรียมไว้เพื่อเกษียณในอีก สิบ ยี่สิบ หรือว่า สามสิบ ปีข้างหน้าด้อยค่าลงจนเปลี่ยนสถานะจากที่ควรเกษียณสุขกลายเป็นเกษียณทุกข์ได้นั่นเองเพราะวันที่เราคิดว่ามีเงิน หนึ่ง ล้านหรือว่า สิบ ล้านน่าจะสบาย แต่ความจริงก็คือจากเงิน สิบ ล้านบาทในวันนี้ ถ้าคิดเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่านไป สิบ ปีมูลค่าเงินจะเหลือเทียบเท่ากับมูลค่าปัจจุบัน เจ็ดล้านสี่แสนบาทผ่านไป ยี่สิบ ปี มูลค่าเงินจะเหลือเทียบเท่า ห้าล้านห้าแสนบาท หรือหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าผ่านไป สามสิบ ปี มูลค่าเงินจะเหลือเทียบเท่า สี่ล้านหนึ่งแสนบาท หรือหายไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเงินเฟ้อสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อผ่านไป สิบ ปี มูลค่าเงินจะเหลือเทียบเท่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ผ่านไป ยี่สิบ ปี มูลค่าเงินจะเหลือเทียบเท่า สามล้านเจ็ดแสนบาท และผ่านไป สามสิบ ปี มูลค่าเงินจะเหลือแค่เทียบเท่า สองล้านสามแสนบาทเท่านั้นเห็นแบบนี้แล้วพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องสนใจเรื่องเงินเฟ้อด้วย ทีนี้ลองมาดูข้อมูลของจริงของประเทศไทยกันสักหน่อยค่ะ หากย้อนกลับไปดูข้อมูลเงินเฟ้อของบ้านเราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จะพบว่าเงินเฟ้อรวมเนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อบ้านเราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยในช่วง สามสิบ ปีนั้นนะคะ ปีที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็มีอยู่ถึง สิบเอ็ด ปีด้วยกัน ดังนั้นถ้าเราอยากเกษียณสุขอย่าลืมวางแผนการเงินแบบที่คำนวณเงินเฟ้อใส่เข้าไปในสมการแล้วด้วย อย่างเช่นกรณีที่เงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลองใช้ตัวเลขนี้คูณกับเงินที่เราต้องการในมูลค่าปัจจุบันดูค่ะ จะได้เห็นนะคะว่าประมาณการเงินเกษียณที่เราต้องใช้จริงๆที่รวมเงินเฟ้อเข้าไปเรียบร้อยนั้นเป็นเท่าไหร่ ตัวเลขนั้นก็คือถ้าเกษียณในอีก สิบ ปีให้คูณ หนึ่งจุดสาม เกษียณในอีก ยี่สิบ ปีให้คูณ หนึ่งจุดแปด เกษียณในอีก สามสิบ ปีให้คูณ สองจุดสี่ อย่างเช่นถ้าเราคิดว่าจะเกษียณสุขด้วยเงิน หนึ่ง ล้านบาทในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าก็ต้องเอา สองจุดสี่ คูณเข้าไป เงินที่ต้องเตรียมเกษียณจริงๆก็จะเป็น สองล้านสี่แสนบาทนั่นเองค่ะ สอง เงินที่ต้องการ แต่ละคนก็มีเงินที่เป็นตัวเลขในใจเพื่อให้ตัวเองเกษียณสุขแตกต่างกันนะคะรวมถึงมีวิธีในการบริหารจัดการเงินหลังเกษียณต่างกันด้วยดังนั้นลองมาดูสองวิธีคำนวณเงินที่ต้องการเพื่อให้ได้เกษียณสุขในแต่ละสูตรกันค่ะสูตรที่หนึ่งก็คือเก็บให้พอเกษียณปลอดภัยไม่ลงทุนต่อวิธีการนี้เหมาะกับคนที่ชอบความปลอดภัยไม่อยากจะลงทุนหลังเกษียณดังนั้นจึงต้องเก็บให้พอกับที่จะต้องใช้ในอนาคตไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตสมการง่ายๆของสูตรนี้ก็คือเงินเกษียณสุขเท่ากับค่าใช้จ่ายต่อเดือนคูณสิบสองและนำตัวเลขนี้ไปคูณจำนวนปีหลังเกษียณสำหรับส่วนแรกก็คือค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะหลังเกษียณคนทั่วไปมักจะใช้จ่ายน้อยลงเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในช่วงก่อนเกษียณเนื่องจากว่าค่าเดินทางซื้อของภาษีสังคมมักจะลดลงอย่างเช่นจากที่เคยใช้เดือนละ สามหมื่น บาทก็อาจจะเหลือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนจำนวนปีหลังเกษียณนั้นรู้หรือไม่ว่าอายุขัยเฉลี่ยของคนไทยเพิ่มขึ้นทุกปีและองค์การสหประชาชาติเคยประมาณการเอาไว้นะคะว่าในปี สองพันเจ็ดสิบ อายุขัยเฉลี่ยของคนไทยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ปีซึ่งหากตั้งใจเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปีเหมือนกับมนุษย์เงินเดือนทั่วไปก็หมายความว่าเราจะต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณถึง ยี่สิบห้า ปีหรือหากตั้งใจทำงานฟรีแลนซ์นานหน่อยเพราะว่าไม่มีใครมาบังคับให้เลิกทำงานเช่นตั้งใจเกษียณอายุตอน หกสิบห้า ปีก็หมายความว่าเราต้องใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณอีกถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันหรือถ้าอยากเร่งทำงานจะได้เกษียณเร็วตั้งใจเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ปีก็หมายความว่าเราจะต้องใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณนานถึง สามสิบห้า ปีเลยล่ะค่ะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นลองคำนวณดูนะคะเงินเกษียณสุขเนี่ยจะเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทคูณ สิบสอง คูณ สามสิบห้า เท่ากับ แปดล้านแปดแสนสองหมื่น บาทแต่ว่าเราต้องไม่ลืมคำนวณเงินเฟ้อด้วยนะคะเกษียณอีก สิบ ปีก็คูณ หนึ่งจุดสาม เท่ากับ สิบเอ็ดล้านห้าแสน บาทโดยประมาณเกษียณอีก ยี่สิบ ปีคูณ หนึ่งจุดแปด นะคะหรือประมาณเกือบเกือบ สิบหก ล้านบาทเกษียณอีก สามสิบ ปีคูณ สองจุดสี่ หรือต้องมีเงินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเป็นต้นฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกช็อกหรือว่าตกใจนะคะว่าโหทำไมต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นแต่ว่านี่คือความจริงค่ะและก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไม Wealth Me Up เนี่ยถึงอยากชวนคนไทยทุกคนวางแผนเกษียณสุขตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่ามนุษย์เงินเดือนก็ตามแต่อย่าเพิ่งถอดใจไปนะคะเพราะว่าถ้าใครไม่ไหวกับวิธีการนี้เดี๋ยวลองมาดูอีกสูตรคำนวณกันสูตรที่สองเก็บให้พอลงทุนต่อใช้ดอกผลวิธีการนี้เหมาะกับคนที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการลงทุนหรือคนที่ลงทุนต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนเกษียณและพร้อมลงทุนหลังเกษียณต่อเพื่อนำดอกผลมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันสมการง่ายๆของสูตรนี้ก็คือเงินเกษียณสุขเท่ากับค่าใช้จ่ายต่อเดือนคูณ สิบสอง และนำก้อนนี้ไปหารผลตอบแทนคาดหวังจากการลงทุนที่เป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ต่อปี สำหรับผลตอบแทนคาดหวังจากการลงทุนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจัดพอร์ตเป็นอย่างไร ประเภทของสินทรัพย์ที่เรานำเงินไปลงทุนในวัยหลังเกษียณเป็นแบบไหน แต่โดยปกติแล้วเมื่อเกษียณก็อาจจะลดความเสี่ยงในการลงทุนด้วยการเลือกตราสารหนี้หรือว่ากองทุนรวมผสมสำหรับเงินก้อนสุดท้ายที่ได้รับผลตอบแทนคาดหวังจากการลงทุนประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดังนั้นถ้าลงทุนเสี่ยงต่ำในตราสารหนี้แล้วนำผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมาใช้จ่าย เงินเกษียณสุขที่ต้องมีก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน คูณ สิบสอง แล้วนำไปหาร ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็จะเป็น แปดล้านสี่แสน บาท แต่ถ้าคำนวณเงินเฟ้อไปด้วยมูลค่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทจะเป็นดังนี้ค่ะเกษียณอีก สิบ ปีคูณ หนึ่งจุดสาม เป็น สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท เกษียณอีก ยี่สิบ ปีคูณ หนึ่งจุดแปด เป็น สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท เกษียณในอีก สามสิบ ปีคูณ สองจุดสี่ เป็น ห้าหมื่นสี่ร้อย บาท เกษียณในอีก สี่สิบ ปีคูณ สามจุดสาม เป็น หกหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ดังนั้นเงินเกษียณสุขที่ต้องการจะเป็นตามตารางนี้เลยค่ะถ้าเราหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เกษียณอีก สิบ ปีข้างหน้าก็จะต้องมีเงินเกษียณสุขเอาไว้ให้อุ่นใจ สิบล้านเก้าแสน บาท ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ต้องมี สิบห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท อีก สามสิบ ปีข้างหน้าก็ต้องมี ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนถ้าเราหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเกษียณอีก สิบ ปีข้างหน้าก็จะต้องมีเงินราวๆ แปดล้านสองแสน บาท อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ต้องมีเงินราว สิบเอ็ดล้านสามแสน บาท อีก สามสิบ ปีข้างหน้าก็ต้องมีเงินราว สิบห้าล้านหนึ่งแสน บาทและถ้าใครหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเกษียณอีก สิบ ปีข้างหน้าก็จะต้องมีเงินที่เตรียมไว้สำหรับการเกษียณ หกล้านห้าแสน บาท อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเกษียณต้องมีเงินเตรียมไว้ เก้า ล้านบาท และอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเกษียณก็ต้องมีเงินเตรียมไว้ สิบสอง ล้านบาท ยิ่งถ้าเราหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็ทำให้เราเตรียมเงินต้นน้อยลงเท่านั้น แต่ก็อย่าเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะ กระทั่งทำให้เงินต้นส่วนใหญ่เนี่ยไปเจอกับความเสี่ยงที่จะขาดทุนหรือเสี่ยงน้อยเกินไปจนทำให้เงินเฟ้อกัดกินเงินต้นก็อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ เพราะอย่าลืมว่านี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต สาม เงินที่มี แม้ว่าเงินที่ต้องการเพื่อเกษียณสุขของใครหลายคนจะเป็นหลักล้านหรือ สิบ ล้าน แต่ว่าในความเป็นจริงฟรีแลนซ์อย่างเราอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ลองเช็คเงินที่มีดูว่าเราเนี่ยมีฐานในการเกษียณสุขมากน้อยแค่ไหนแล้ว หนึ่ง ประกันสังคมใครที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน ก็จะมีเงินส่วนหนึ่งถูกสะสมไว้เป็นเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญยามชราภาพ โดยสามารถยื่นขอรับเงินชราภาพจากประกันสังคมได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปใน สอง กรณี กรณีที่หนึ่ง เคยส่งเงินสมทบประกันสังคมตั้งแต่ตอนเป็นพนักงานประจำมาตรา สามสิบสาม จนถึงตอนเป็นฟรีแลนซ์มาตรา สามสิ สิบเก้า ในกรณีที่เลือกส่งประกันสังคมต่อหลังออกจากงานประจำซึ่งถ้าเคยส่งมายังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีเต็มจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จซึ่งมีลักษณะเป็นเงินก้อนครั้งเดียวมีโอกาสสูงถึงกว่า หนึ่งแสน บาทได้ซึ่งถ้ายิ่งเป็นพนักงานประจำมานานกว่าตอนเป็นฟรีแลนซ์เงินบำเหน็จก้อนนี้ก็จะยิ่งสูงค่ะเพราะว่าฐานรายได้จากการคำนวณเงินสมทบส่วนชราภาพตอนเป็นพนักงานประจำสูงสุดถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสูงกว่าตอนเป็นฟรีแลนซ์นะคะที่ สี่พันแปดร้อย บาทส่วนกรณีที่สองคือเคยส่งเงินสมทบประกันสังคมตั้งแต่ตอนเป็นพนักงานประจำมาตราสามสิบสามจนถึงตอนเป็นฟรีแลนซ์มาตราสามสิบเก้าในกรณีที่เลือกส่งประกันสังคมต่อหลังออกจากงานประจำหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปหรือเกินสิบห้าปีเต็มแล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญซึ่งมีลักษณะรับเป็นเงินรายเดือนทุกเดือนไปตลอดชีวิตโดยจำนวนเงินบำนาญที่ได้จะขึ้นอยู่กับหนึ่งฐานรายได้หกสิบเดือนสุดท้ายซึ่งตอนเป็นพนักงานประจำก็จะคำนวณจากฐานเงินเดือนจริงสูงสุดเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทส่วนตอนเป็นฟรีแลนซ์จะคำนวณจากฐานรายได้เดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทและสองจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการส่งเงินสมทบโดยอัตราเงินบำนาญเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานรายได้และจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบสอง เดือนหรือทุกๆหนึ่งปีเต็มที่ส่งเงินสมทบนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีเต็มมาถึงตรงนี้สำหรับใครที่วางแผนอยากจะออกจากงานประจำหรือว่าออกจากงานประจำมาแล้วไม่เกินหกเดือนยังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจได้ว่าจะส่งเงินสมทบมาตราสามสิบเก้าต่อไปดีหรือไม่เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการใช้ประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นสิทธิรักษาพยาบาลคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรแต่ว่าต้องแลกกับสิทธิ์บางอย่างที่ลดลงโดยเฉพาะเงินบำนาญชราภาพดังนั้นนะคะเพื่อให้สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมายังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือว่าสิบห้าปีเต็มอาจจะเลือกส่งเงินสมทบมาตราสามสิบเก้าต่อได้นะคะเนื่องจากว่าสิทธิ์ของชราภาพเดิมจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จการส่งเงินสมทบต่อก็จะเป็นการสะสมบำเหน็จเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากที่ผ่านมาจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปหรือว่าสิบห้าปีเต็มขึ้นไปแล้วอาจจะเลือกไม่ส่งเงินสมทบมาตราสามสิบเก้าต่อได้เนื่องจากจะทำให้ได้รับเงินบำนาญสิทธิชราภาพลดลงจากฐานรายได้ที่ใช้คำนวณลดลงนั่นเองค่ะ สอง เช็คตารางความรวยสุทธิลองสำรวจเส้นทางรวยของตัวเองดูนะคะด้วยการทำตารางความรวยสุทธิโดยการนำสินทรัพย์และหนี้สินทุกอย่างที่มีมาลงตาราง Excel ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะสินทรัพย์ก็เช่นเงินลงทุนในกองทุนรวม อี ที เอฟ อสังหาริมทรัพย์ซึ่งก็อาจจะแบ่งเป็นประเภทสินทรัพย์มูลค่าปัจจุบันต้นทุนและกำไรขาดทุนส่วนหนี้สินก็เช่นอสังหาริมทรัพย์ค่ะโดยอาจจะแบ่งเป็นประเภทหนี้สินเงินต้นค้างชำระหรือดอกเบี้ยต่อปี หลังจากนั้นให้นำสินทรัพย์มาลบหนี้สินก็จะเท่ากับความรวยสุทธิ ซึ่งเราควรจะอัปเดตตารางนี้สม่ำเสมอทุกปีนะคะ เราจะได้รู้ว่าเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้เข้ามาใกล้เราแค่ไหนแล้ว และยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ด้วยว่าแต่ละปีเนี่ยเรารวยขึ้นหรือว่าจนลงมากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ สี่ เงินที่ต้องหาเพิ่ม หลังจากเห็นความสำคัญของเงินเฟ้อรู้วิธีการคำนวณเงินที่ต้องการตามล่าหาเงินที่มีแล้วก็ถึงเวลาเติมเงินให้เต็มด้วยเงินที่ต้องหาเพิ่มนะคะวิธีการคำนวณก็คือเงินที่ต้องหาเพิ่มจะเท่ากับเงินที่ต้องการหากเงินที่มีซึ่งแต่ละคนก็จะมีตัวเลขแตกต่างกันคำถามก็คือถ้าเราขาดอีกสักสิบล้านบาทหรือใครเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นจากศูนย์เลยแต่อยากเกษียณสุขด้วยเงินหลักล้านหรือสิบล้านจะมีวิธีไหนบ้างคำตอบก็คือเราต้องเริ่มจากการออมก่อนใช้ก่อนค่ะและหลังจากนั้นต้องให้เงินทำงานซึ่งหากเปรียบการให้เงินทำงานเหมือนกับงานที่เราทำกันไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินก็เหมือนกับการให้เงินทำงานเป็นข้าราชการความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำเช่น ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนตราสารหนี้ก็เหมือนกับการให้เงินทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ ก็เหมือนการให้เงินทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนบริษัทเอกชนความเสี่ยงปานกลางผลตอบแทนปานกลางประมาณ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหุ้นรายตัวก็เหมือนกับการให้เงินทำงานเป็นเจ้าของกิจการความเสี่ยงสูงค่ะแต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงราว ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสินทรัพย์ทางเลือกเช่นอสังหาริมทรัพย์ทองคำงานศิลปะรถยนต์นาฬิกาวายก็เปรียบเสมือนกับการให้เงินทำงานไปเป็นฟรีแลนซ์นะคะมีความเสี่ยงสูงแต่ก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถ้าใครอยากทำความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการให้เงินทำงานนะคะไปตามกันต่อได้ในซีรีส์เรื่องเงินต้องรู้ของมนุษย์เงินเดือน อี พี แปด นี้ค่ะ โดยการให้เงินทำงานในสินทรัพย์ที่ต่างกันผลตอบแทนต่างกันก็จะทำให้เงินที่ต้องใช้เพื่อเริ่มจากศูนย์ถึงสิบล้านต่างกันไปด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าฟรีแลนซ์คนไหนอายุน้อยๆอายุยี่สิบห้าปีนะคะแต่ว่ายังไม่กล้ารับความเสี่ยงเอาเงินเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ e-saving ก็อาจจะต้องใช้เงินเก็บราวเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อให้มีเงินสิบล้านในวัยเกษียณค่ะแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นนะคะครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปฝากไว้ในเงินฝากออมทรัพย์ e-saving อีกครึ่งหนึ่งนะคะไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นโลกหรือว่า อี ที เอฟ หุ้นโลกก็จะทำให้คาดหวังผลตอบแทนราว สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าเป็นแบบนั้นก็จะใช้เงินเก็บต่อเดือนน้อยลงหน่อยนะคะเหลือ หนึ่งหมื่ มื่นสองพัน บาท เพื่อเป้าหมาย สิบ ล้านบาทในวัยเกษียณค่ะแต่ถ้าเรารับความเสี่ยงได้สูงขึ้นเข้าใจเรื่องของการลงทุนมากขึ้นมีประสบการณ์มีความรู้และศึกษามาเพียงพอแล้วจึงตัดสินใจนำเงินไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นโลกหรือ อี ที เอฟ หุ้นโลกเพื่อหาผลตอบแทนราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในวัยเดียวกันอายุ ยี่สิบห้า ปีเราอาจจะใช้เงินต้นเดือนละประมาณ หกพัน บาทค่ะเพื่อสะสมให้ได้ สิบ ล้านบาทในวัยเกษียณแต่ถ้าอายุเพิ่มขึ้นเช่นเป็น สี่สิบ ปีหรือว่า ห้าสิบ ปีนะคะเงินต้นที่ต้องใช้ในแต่ละเดือนเพื่อที่จะค่อยๆสะสมต่อยอดไปจาก ศูนย์ ถึง สิบ ล้านก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะเห็นไหมคะว่าเงินต้นเวลาและผลตอบแทนเป็น สาม ตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เราเกษียณรวยจาก ศูนย์ ถึง สิบ ล้านได้ดังนั้นอย่าลืมอดทนรวยกันด้วยนะคะแถมให้อีกหนึ่งทางเลือกของเงินที่ต้องหาเพิ่มสำหรับฟรีแลนซ์ก็คือกอชหรือกองทุนการออมแห่งชาติค่ะสำหรับฟรีแลนซ์ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมยกเว้นใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกหนึ่งซึ่งจะไม่ได้รับสิทธิชราภาพนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเราสามารถสมัครกอชได้นอกนั้นไม่ได้ค่ะโดยกอชเนี่ยจะมีรัฐช่วยสมทบออมเงินเพิ่มสูงสุดปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหรือว่าเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตามช่วงอายุของผู้ออมเช่นถ้าผู้ออมอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีรัฐจะสมทบเพิ่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ออมอายุมากกว่า สิบห้า ปีและยังไม่ถึง ห้าสิบ ปีรัฐจะสมทบเพิ่มให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าผู้ออมอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีแต่ยังไม่ถึง หกสิบ ปีรัฐจะสมทบเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้สามารถประหยัดแรงหรือว่าเงินออมตั้งแต่ต้นได้อีกทั้งถ้ามีการออมด้วยสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณหรือที่เรารู้จักกันว่าหวยเกษียณซึ่งมีเงินรางวัลหลักล้านด้วยเงินออมแค่เดือนละหลักสิบนะคะนั่นก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสถึงเป้าหมายการเกษียณรวยได้เร็วขึ้นแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราถูกรางวัลก็ควรจะนำเงินก้อนนั้นมาออมหรือลงทุนเพื่อต่อยอดอย่าใช้จนหมดค่ะ และนั่นก็คือสี่เรื่องเงินต้องรู้ต้องเตรียมเพื่อเกษียณรวยนะคะอย่างแรกคือเงินเฟ้อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่านไป ยี่สิบ ปีเงินเราหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะสองก็คือเงินที่ต้องการนะคะต้องลองคำนวณดูนะคะว่าเราเหมาะกับสูตรไหนนะคะสูตรแรกเก็บให้พอเกษียณปลอดภัยไม่ลงทุนต่อหรือว่าสูตรที่สองเก็บให้พอลงทุนต่อใช้ดอกผลสามก็คือเงินที่มีนะคะสามารถเช็คได้ผ่านตารางความรวยสุทธินะคะส่วนใครเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนนะคะก็ลองไปศึกษาดูว่าควรจะต่อมาตรา สามสิบเก้า ในประกันสังคมหรือเปล่าและสี่ค่ะก็คือเงินที่ต้องหาเพิ่มนะคะออมก่อนใช้และให้เงินทำงานถ้าทำได้แบบนี้ทั้งสี่ข้อรับรองนะคะว่าเราสามารถเกษียณรวยจากศูนย์ถึงสิบล้านได้ไม่ยากค่ะ